ยนเตี้ยเซียนเตี้ยครับผม
อ้าวครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้สวัสดีครับผม
เซียนเตี้ยเนาะเซียนเตี้ยเนาะ
ครับ
ครับ
เอาเสี้ยนเตี้ยคอนแจนไปนั่งเสี้ยนกับเสี้ยนเตี้ยอุดรดู
ครับผม
วิ่งห้าปีไม่มีหลุด
ได้อยู่อืม
กะ
ห้าปีใช่ไหมเซียน
กะวังหนึ่งกับมาสามกับสี่
เอา
ครับ
กับตัวเดียวคือสาม
สูตรนี่เขาขอซื้อจักหมื่นบ่ขาย
โอ้ถือว่าถึงหาหมื่นอยู่วังสี่หางวดขึ้นหลัง
เขามาขอซื้อเลยเขาให้
ครับ
ห้าหมื่นไม่ขาย
จักบาท
แต่ว่าเขาเจ้าก็มาถามเบิ่งแต่ว่าก็บ่ขาย
เออ ห้าหมื่นน่ะ
ก็
บา
เขาคือเขาเขาเจ้าก็มีคนมาถามเรียกเปลี่ยนก็บ่ให้คือเขา
ท อืมห้าหมื่นน่ะบ่เอาบ่ขายสูตรเลย
บ่บ่บ่เพราะว่ามันต้องทำไปเรื่อยๆซะก่อนเพราะว่าสิเบิดแนวทำมาหากิน
เขาบ่ล่ะ
โอ้ได้บ่ขาย
มีคนมาถามซื้อสูตรหาหมื่นติครับ
คือว่า
ขายบ่ได้หนาทงใหญ่
คือสูตรหามื่นบ่ขาย
ขายบ่ได้ห้ามบ่ถึก
บ่ขาย
หนาทงใหญ่นะพ่อเนาะ
เนี่ยมาฟังเซียนเตี้ยนะครับเมืองอุดร
ครับผมแต่ว่าสำหรับงวดนี้มันก็ยังบ่ทันเฮ็ดคักปานใดนะ
ที่ไปที่มาเป็นยังไงครับ
อ่า
ถึงมาจากงวดแล้ว ปีนี้
แต่ว่าก็
คือสูตรของคุณพ่อเซียนเตี้ยนี่ถือจนได้ซื้อมอเตอร์ไซค์แต่เก่านี่ว่าบ่พลาดแม่นบ่ค่ะพ่อเข้าตลอด
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าก็มันก็เข้ามาเรื่อยๆแหล้วครับงวดบางบาง3-4งวดมาก็มาเรื่อยๆต่อๆกันมาเรื่อยๆ
อืม บ่มีไผมาซื่อๆ
ครับผม
มีไผมาเอา
บ่ทางผมก็บ่อยากบอกปานใดนะช่วงนี้
มันดังบ่
มันก็สิดังแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะเขาเจ้าก็บ่ให้บอก
เออ โอ
หมู่พวกเขาเจ้าก็บ่ให้บอก
้
สิเอาไว้ซื้อเองสิบ่พอย้านมันดังบ่
เอาไว้ซื้อก็ย้านมันดังโพด
แบ่งปันทั้งหมดพ่อ
เอางวดนี้ให้ FC ไปเลย เพราะว่า FC มาหลาย
งวดนี้ก็เลขวิ่งก็พอ
ของพ่อคำนวณให้
อืม
คำนวณบ่ได้เลยครับ
เออเขียนเลยครับ
อืม
แต่ว่าเขียนให้ได้แต่
เพิ่นแพงสูตร
เขียนเป็น
เลขวิ่งซื่อๆ
อือ
ตัวเลย
โอ้
โอ
อืม
ก็นั่นละ
จับคู่ให้เลย
จับ้คู่เลยครับ
คือสูตร
จับคู่ก็ยัง จับคู่นี่ก็ยังบ่ทันนั่นปานใด
อืม
ตัวใหญ่ๆเลยครับ
วิ่ง
ตัวใหญ่ๆเลยเด้อ
เอาโตมันใจล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
วิ่งห้ากับสามงวดนี้
วิ่งหากับสาม
โอ้ มาแน่นอน
ครับผม
บนหรือล่างค่ะ
น่าจะเป็นลัง
อ๋อ
เป็นลาง
นะครับบางหนึ่งงวดบางหนึ่งก็สามกับสี่ฟันธงตัวเดียวก็คือสาม
อืม
แต่ว่างวดนี้ยัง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 บ่ทันได้ฟันธงดอก เพราะว่าเลขตัวหัวเตาออกได้มือสองมือเนาะ
อืมก็ทั้งบ่คันได้อันนั้นเนาะเก่งคักแต่ว่าเอาข้าวๆไว้ก่อนลองจับข้าวๆให้นำแหน่จ้า
จับคู่เลยครับผม
จับคู่เข้าๆ
ครับ
จ้า
แมน
หรือไม่ก็จับสูตรเต็มเลยก็ได้ค่ะเซียนเตี้ย
คู่ เอาไล่เป้นั่นเขียนครับมันค่อยสิ
อืม
โต้ไง
นี่อะไรจะ
เอาไล่เป้นั่นนะครับไล่เป้หูจักไล่เป้
มันเป้ไง
มันก็คันได้ก็ได้แค่นี้แหละครับมันได้
สีขอรภูมิสามเก้า
เขียนตัวน้อย
ครับผม
สามเก้า
เอาสุดขายขายเขาซื้อทำไมเสี้ยนเตี้ย
สองสาม
สองสามมาอีกบ่
มันมันก็คืองวดบางนึงก็มาคือเก่า
อืมมาได้สูตรมาได้จับเต็มเลยโลดค่ะเซียนตะกี้นั่นเซียนเตี้ยนี่คันโตได้มันใจนี่เซียนเตี้ยอันไปขายเขาในเราอีหลีบอกว่าซากัน
ขายจนอันนั้นพุ่นละ
โอ้ไปเอาแบกไปขายเลยนะ
ร้อยขาย
มันก็มีแต่ตัวเก่าล่ะงวดนี้ก็มี
อืม
หันมาทางนี้เนี่ยแป๊บหนึ่งด้วยค่ะ รอก่อนนะคะ
อืม
คนขอคนจับคู่ให้อยู่
วงกลม ก็
วงกลมก็สิเป็นไอ้
ตัวหนักเลยครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะในไลฟ์สดเนาะ
ห้าเก้าห้าสาม
อืมอ่ะ
นั่น
นี่
เอ้าคุณถ้ำเฮา
เซียนเตี้ยนะครับ
ลงพิมพ์พิมพ์สวยๆอีกที ลงพิมพ์พิมพ์งามๆอีกเพียงนึง
เก้าห้าสองห้าสามพ่อสามตัวบ่มีบ่ครับ
อืม
ลูกหลานก็อยาก
คือว่าให้สามตัว
ปลดหนี้ปลดสิน
สามตัวมีไหมครับผม ขอสักหางนะครับ
ครับเอาสามตัวจะหางหนึงเขียนแล้วให้เดี๋ยวลงพิมพ์พิมพ์อยู่ทางผม
รอสักครู่พิมพ์อยู่ด้วยดูตัวเลขชัดๆนะคะของเซียนเตี้ยด้วย
นะ
คือจะไปซื้อรถหาขั้นเลยเนาะ
ใส่
เบาแกนเรากับพิมพ์ง่ายคือกันแปดห้าสามเม็ดเดียว
บุ้ย
โอ้แปดห้าสาม
นี่มาตัว
ครับ
ตัวนี้ว่ากันนิ่งๆก็
กล่องมันหลายเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งไหม
บักห้าสามเนี่ยเบาเสียเส้นเนาะ
เขียนเขียนเบอร์หน่อยครับผมเขียนเบอร์ให้
เพราะว่าพ่อเราหมุนไปเรื่อยๆเนาะ
ยังว่าท่านพร้อมเขียนเบอร์
มันหลายโพด
โอ้ยตื่นกล้องอยู่
เดี๋ยวให้ดูยังไปให้เบอร์โทรนะ
เทียนเตี้ยอุดร
วิ่งล่างล่างใช่ไหมคะ ล่างอย่างเดียว
ล่างครับเรื่องเดียว
ล่างอย่าง
คุณทำใส่ไว้ด้วยนะเซียนเตี้ยอุดร
ล่างอย่างเดียวคุณท่าน
แต่ว่ามันกับไม่จับสาม
เซียนเตี้ยอุดร
เออแต่ว่าสามตัว
งวดนี้ปะทะพอสมปองเลยเนาะกับพอสมปองนี่คือเทียนคือกันเลย
บ่รู้คือกันครับ
บ่ทันได้ไปกินใส่กันบ่
เที่ยวบ่ครับ
บ่รู้
คนละสูตรคนละ
คนละสูตร
คนละสูตรเลยบ่เล่าว่าบ่มีหาได้งวดนี่
เอา
คนละสูตรคนละสูตร
เอาหัวแล้ววะทีนี้สูตรใครสูตรมันนะเนาะพ่อเนาะ
บ่ตั้งได้ย่างไปหากันงวดนี้บ่ทันพอแล้วแม่นบ่บ่ทันพอแม่นบ่
อีหยังก็สาม
คนละทางคนละ
สามตัว
อันนั้น
คนละทาง
แปดห้าสาม
แต่เก่าย่างจริงหลีกได้กันเอายกมาเบิ่งอีกแม่ค่ะยกมาเบิ่งอีกแม่
ไปซื้อรถหาคัน
พ่อซื้อรถหาขั้นเลยบ่พ่อป้าดพี่น้องแต่ว่าเบอร์โทรพ่อยังบ่พร้อมปล่อยมันบ่จ้า
บ่บ่ท่านส่ง
ตื่นไหมตื่นอยู่
พ่อตื่นกล่องพี่น้อง
ผมว่าหลายโพด
เดี๋ยวเขาจะไม่ลอยออกก็ได้หรอกเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคัดให้เน้นๆอีกครั้งหนึง
เตี้ย
ลงพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่ครับ
มอมอจ้าเอาลงไปบ้านยกโป้ซื้อ
ลงพิมพ์กำลัง
เอาจังสี่ละนี่
เออ
รอนๆเซลฟี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเบลให้ดูค่ะ คุณเข้ามาเห็น
เอา
เอาลงพิมพ์ ลงพิมพ์เสร็จยังครับ
พิมพ์ครับ
เขียนให้ดู
เซียนเตี้ยครับ
ชัดๆเขียนใหม่ชัด
ปกติเลขของเซียนเนี่ยมันเข้าตอกเหนือกันจากงวดครับ
นี่
มันกล่องหลายตัว
ช่วงนี้มันก็มาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆบางสามสี่งวด
ครับ
กล่องมันหลาย
สามสี่งวดก็ตรงตรงเป๊ะเลยล่างมากล่างกับเขาล่างหมดเลย
ลา ยุดจะยุดจะงวดครับ เวลายุดไปสินะ
ก็น่าจะได้อยู่บางหางวด
ครับอะสำหรับแนวทางสองตัวเซียนเตี้ยมักตัวใดหลายที่สุดครับ
สองตัวก็
ๆสองตัวมักตัวใดครับสีแดงวงกลมวงกลมสีแดง
ห้าสามครับ
ครับผม
หาสาม
ห้าสาม
ห้าเก้า
ดังๆแน่จ้า
ห้าสามเม็ดเดียว
ตัวได้ค่ะ
ห้าเก้าด้วย
นี่ใช่ละ
ห้าสามนี่นะครับผม
ห้าสามเม็ดเดียว
ห้าสาม
หาสามก็หาเก้า
บอกมาเลยสองตัว
เดี๋ยวเจ็ดขึ้นอีกแล้ว เสียเส้นมานั้นนะ
ห้าสาม
สูตรนี้ใช่ไหมที่เขามาขอซื้อห้าหมื่นนะครับ
เบิ่งอีกรอบหนึงรอบสุดท้าย
หาเมื่อยังบ่ขาย
แคปเลยครับแคปได้แคปเลย
เจ้าก็โทรมาเอาอยู่กะ
ครับ
ให้ให้วิ่งสามกับสี่ก็ตัดสี่ออกก็สามตัวเดียวคือเดินรักสามก็คือถือ
อ้าวหมดเวลา
เจ้าก็ถือกันหลายอยู่
ครั้งนี้เบิ่งบัด
เดี๋ยวเซียนเช็คก่อนว่าถูกหรือบ่ถูก
เอามาให้เอามาให้เซียนมันเช็คนะ
เออนี่เอา
เช็คบ้างนะครับมันถูกบ่เนี่ย
เอาลงพิมพ์ของแท้บัดนี่ตัวใหญ่ๆถูกต้อง
งวดนี่ว่า
ค่ะ
ถูก
หันมาเบิ่งนะจ้า
หันมาเบิ่งจักรอบนะครับ
อ่า
ตัวใหญ่ๆ
โชว์นะครับ
ชัดๆโอ้จะบะเชงเลยบาดนี่
เซียนหันมาโชว์หน่อย อ่านิ่งๆนะครับผมนิ่งๆเลย
เชฟบะนะคะ
เออจะบะเชง
เซียนเตี้ยนะครับ
วิ่งห้ากับสามนะครับ
ทีละจุดช้าๆนะคะจะได้เห็นชัด
อันนี้ไปบนรางเลยแมันบ่ครับ
มีโชคลาภ
ทั้งหมด
รัฐบาลไทยของเซียนเตี้ย
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียว
กันโอ้ล่างอย่างเดียวนะครับ
สูตรล่างอย่างเดียว
สาม สามตัวนั่นแปดห้าสามบนเนาะ
แปดห้าสามนี่คันคันเขาซื้อสามตัวก็นะครับบน
ครับ
ครับกับเซียนเตี้ยนะครับผมอะขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กล้องหลายก็ต้องหมุนไปให้ครบทุกสองซัวสิเวียนมาหาเฮาเลย
ขอบคุณเซียนเตี้ยมาก ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ